สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องรีวิวรถยนต์ SF วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถแคมเปอร์แวนที่หลายคนรอคอยและกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2026 นั่นก็คือ Toyota Hiace Camper 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนรักการเดินทางไกล ใช้ชีวิตแบบแคมปิ้งและอยากได้ความสะดวกสบายครบครันเหมือนอยู่บ้านเคลื่อนที่ Toyota Hiace Camper 2026 มาพร้อมกับการดีไซน์ที่ผสมผสานความเป็นรถแวนอเนกประสงค์และบ้านพักเคลื่อนที่ได้อย่างลงตัว ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Hiace แต่ได้รับการปรับให้ดูหรูหราทันสมัยและเหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมืองมากขึ้น โดยเฉพาะเวอร์ชันแคมเปอร์ที่มีการตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมดให้เป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนและใช้ชีวิตจริง ๆ ภายในของ Hiace Camper 2026 ถูกออกแบบโดยให้ความสำคัญกับความโปร่ง โล่งและใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าเมื่อเปิดประตูสไลด์ด้านข้างเข้าไป คุณจะพบกับห้องโดยสารที่กว้างขวาง เบาะนั่งถูกปรับแต่งให้สามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งนั่งเล่นนั่งทานอาหารหรือปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนได้ วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งเป็นเกรดพรีเมียม มีทั้งไม้อลูมิเนียมและผ้าแบบกันน้ำที่ทำให้ดูอบอุ่นและหรูหราไปพร้อมกัน แสงไฟเลดรอบห้องเพิ่มบรรยากาศให้ดูน่าอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ในส่วนของห้องนอน Toyota Hiace Camper 2026 จัดวางพื้นที่ไว้อย่างชาญฉลาดเตียงสามารถกางออกได้เต็มขนาดสำหรับ 2-3 คน ขึ้นอยู่กับรุ่นและการเลือกออปชัน ฟูกนอนถูกออกแบบให้รองรับสรีระและมีช่องเก็บของซ่อนอยู่ด้านล่างเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย หน้าต่างรอบด้านมาพร้อมผ้าม่านบังแสงและกระจกกันความร้อน ทำให้การนอนหลับสบายไม่ว่าจะจอดพักที่ไหนก็ตาม ระบบปรับอากาศถูกติดตั้งไว้เพื่อควบคุมอุณหภูมิทั้งในฤดูร้อนและฤดูหนาว ต่อกันที่ห้องน้ำซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับคนที่เลือกใช้แคมเปอร์เพราะต้องการความสะดวกสบาย Hiace Camper 2026 มาพร้อมห้องน้ำขนาดกระทัดรัดที่ครบฟังก์ชัน มีทั้งโถสุขภัณฑ์แบบเคมีที่ใช้งานง่าย และไม่ต้องพึ่งระบบท่อน้ำขนาดใหญ่ อ่างล้างหน้าขนาดเล็กและฝักบัวสำหรับอาบน้ำวัสดุภายในถูกออกแบบให้กันน้ำและทำความสะอาดง่าย ถึงแม้จะมีขนาดไม่ใหญ่แต่สามารถใช้งานได้จริง และตอบโจทย์สำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลว่าจะหาห้องน้ำสะอาดๆได้ยาก นอกจากนี้ยังมีส่วนของห้องครัวขนาดเล็กที่หลายคนชื่นชอบ ครัวนี้มาพร้อมเตาแก๊สแบบพกพาอ่างล้างจานเล็กๆ และตู้เย็นสำหรับเก็บอาหารสดหรือเครื่องดื่ม พื้นที่ทำอาหารถูกจัดวางไว้ใกล้กับหน้าต่างเพื่อการระบายอากาศ ทำให้สามารถทำอาหารง่ายๆได้ แม้ในระหว่างการเดินทางมีตู้เก็บอุปกรณ์ครัวและของใช้ต่างๆ อย่างเป็นระเบียบเรียกได้ว่าพร้อมสำหรับการทำอาหารทุกมื้อโดยไม่ต้องพึ่งร้านอาหาร ห้องนั่งเล่นหรือโซนพักผ่อนก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น โต๊ะกลางสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ และยังสามารถปรับเปลี่ยนการจัดวางเบาะเพื่อรองรับการนั่งหลายรูปแบบ จะนั่งคุยกันอ่านหนังสือหรือใช้เป็นที่ทำงานก็ได้ภายในยังติดตั้งปลั๊กไฟและพอร์ต USB หลายตำแหน่งเพื่อรองรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมถึงระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ทำให้การเดินทางไม่น่าเบื่อ สำหรับห้องคนขับ Toyota Hiace Camper 2026 ยังคงความเป็นรถ Hiace ที่เน้นการขับขี่สบายเบาะคนขับปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมและมีฟังก์ชันการแสดงเส้นทางที่เหมาะกับรถแคมเปอร์โดยเฉพาะ แผงคอนโซลถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย และเข้าถึงได้สะดวกแม้ในขณะขับขี่ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันระบบช่วยจอดระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ อีกสิ่งที่ทำให้ Toyota Hiace Camper 2026 น่าสนใจคือระบบการใช้พลังงานที่ออกแบบมาเพื่อรองรับชีวิตการเดินทางแบบแคมปิ้ง มีแบตเตอรี่เสริมและระบบโซลาร์เซลล์ที่สามารถชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ในแคมเปอร์ได้อย่างต่อเนื่องแม้ในสถานที่ห่างไกลจากเมือง โดยรวมแล้ว Toyota Hiace Camper 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่กำลังมองหารถบ้านที่ครบครัน ใช้งานได้จริงและให้ความรู้สึกสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้าน แต่ยังคงความเป็นรถที่ขับได้ง่าย และคล่องตัวไม่แพ้รถแวนทั่วไป เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวคู่รักหรือแม้แต่คนที่ชอบเดินทางคนเดียวและอยากมีพื้นที่ส่วนตัวที่สมบูรณ์แบบบนท้องถนน ใครที่หลงใหลในการท่องเที่ยวสไตล์แคมปิ้ง Toyota Hiace Camper 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งดีไซน์ที่หรูหราฟังก์ชันครบครัน และความคุ้มค่าในระยะยาวเพราะนี่ไม่ใช่แค่รถแต่คือบ้านที่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับคุณในทุกการเดินทาง และนี่ก็คือการรีวิว Toyota Hiace Camper 2026 จากช่องรีวิวรถยนต์ SF หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ